มีหนึ่งคนเต้นเคบเวอร์เกาหลีได้ดีมากใครครับน้องยอศครับน้องยศท่นไหนฮะน้องยอศเชิญเลยค่ะด้านหน้าด้านหน้าเพลงอะไรดีคะเพลงมีไหมฮะเพลงขอโทษครับได้ขอโทษ Sorry ดีไดนั่นนี่ยทันนี่ด้เหนี่ทันโอเคทีละคนทีละคนถ้าไทยทำอะไรผิดขอโทษนะหาดูนะครับเพลง Sorry One Two เกาหลีใช่ไหมฮะเกาหลีเต้นดีมากต่อไปดูรูปผมไหมฮะเฮ้ยรุ่นก่อก่อนรุ่นก่อนรุ่นก่อนคืออะไรคืออะไรแม็กได้ไหมแม็กได้ไหมได้เต้นได้ไหมฮะเต้นได้ไหมเต้นเกาหลีได้ไหมเกาหลีได้ไหมกำลังได้เปล่าได้อ่ากำลังกำลังพร้อมนะกำลัง one two นี่ก็ไม่เห็นมือนกันท่าอยู่ตรงไหนท่าอ๋อเอานี่ไงมันช่เจีนหวานวนชื่เราจะไม่เจนเลยเราจะสยตาจับตาดูเคแล้วมาตอบคนถาว่าท่าอยู่ตรงไหนมา ที่ไปของเขาว่าไม่เป็นท่าไปของพ่อเขาพัดความันน่ะความมันเขาว่าดูพื้นฐานการเต้นเบสิกของเขาไหมฮะอ่นิชาเชิญครับอ่ยืดี yes อ่ะอ่ะเต้นอะไรอ่ะเต้นเพลงอะไรเต้นอะไรดินาชาเต้นอกไหมแล้วอันนี้ดูว่าเพลงเพลงแท่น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 กำลังอลงแท่นนะเดี๋ยวพี่กี้เป็นคนร้องนะลูกนะเนูเต้นนะร้องเองได้ไหม เดี๋ยวพี่กี้ร้องเองเบอร์โทรอื่นจะได้ยิน จะเต้นได้อะดูไหมฮะเชิญครับเพลงใช่แล้วครับคุณใช่แล้วอายุเต้นได้เดี๋ยครับท่านกำลังรับสู่เข้าสู่บทเพลงดูกันเลยครับโชว์แบบต่อเนื่องแล้วก็ต่อด้วยเพลงตับๆๆเลยครับท่านก่อนเพลงท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากเดี๋ยวพี่ตุ้กกี้ร้องให้พร้อมว่างมา